โอ้ โอ้ อะไร
เฮ้ยพบ เบาหน่อยเพื่อนแหมได้ทีเอาใหญ่เลยนะเบาได้เบา โอ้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  <laughs> ไงวะ มันขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนโอ้โหดูดิหมดสภาพเลยเฮ้ย เป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยดิ
โอ้ยเอ๊กูไม่ไหวแล้วว่ะ กูรับมือไม่ไหวจริงๆเพื่อนกลับก่อนนะ โอ้
ว้า ว้า อะไรวะ ผู้หญิงคนนั้น มันเด็ดมากเลยเหรอวะ ไม่ลองไม่รู้เว้ย เฮ้ย
อย่าไปนะ
อุ๊ยอะไรเนี่ยลุงตกใจหมด
เจ้าของบ้านเขา ไม่ชอบเองหรอก
อ่ะ เขาจะไม่ชอบใจยังไงเมื่อกี้มันจัดเพื่อนผมซะน่วมเลยเออเนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะไปแก้แค้นให้เพื่อนผมซะหน่อยผู้หญิงรุนแรงแบบเนี้ยมันต้องเจอแบบผม
เอ็งอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกันนะ
อะไรของลุง มันจัดกันแรงขนาดนี้เลยเหรอวะ
ว้าย เห็นรักจริงของฉันซะละแบบนี้ปล่อยไปไม่ได้แล้ว
อย่านะเว้ย ลุงทำไมไม่เจอกันก่อน
มานี่สิจ๊ะ
ลุงก็เตือนเองแล้ว
ปล่อยกูด้วยอะไร